ถึงเวลาหว่านข้าวแล้วจ้าทุกคน หลังจากที่รอฝนมาให้มันเซาตก เซาตกแล้วล่ะ แต่ว่าก็มีน้ำอยู่ แต่ว่ารถใหญ่ลงได้อยู่ ยังพากันคิดยากอยู่ คิดว่าสิเอารถลงจั่งใดน้อ มันสิบ่หล่มติซั้นดอก เอาโรตารี่ปั่นเอาง่ายๆ อะนะ ความหมายนะ แฟนข้อยเพิ่นก็เป็นผู้ขับรถปั่นโรตารี่ ข้อยก็เป็นผู้หว่านกับพ่อข้อย ปีนี้ก็ทรงเฮ็ดข้าวง่ายอยู่ดอกทุกคน เอาข้าวแบบว่าข้าวดอก็บ่แม่นน่ะนะ มันได้เกี่ยวก่อนหมู่ พอได้เกี่ยวใส่ตุลานี่สิได้ปลูกอ้อยซั้นเดะ ก็เลยจำเป็นต้องเอาข้าวดอจักหน่อยหนึ่ง สิเอาข้าวพันธุ์เป็นข้าวปีคือเขาเจ้าบ่ได้ดอก แต่ว่าข้าวอันนี้เขาเจ้าก็ว่ามันนุ่มดีอยู่เดะล่ะทุกคน มันบ่แข็ง ก็เลยว่าเอามาลองเบิ่งก่อนนะ ส่วนมากคนที่เขาสิปลูกอ้อยแล้วเขาเอามาปลูก อันนี้ซุข้อยก็เอาไฮ่เนาะมาเป็นนาแหม แต่ว่าก็ดีคือกันล่ะว่า ดีกว่าบ่มีหม่องเฮ็ดกิน ได้ส่ำใดก็สิเอาตั่ว คันมีหญ้าก็จั่งค่อยสิไปหลกเอาตั่วเนาะ ชนะฉีดอิหยังยา ต้องบัก 12 ไร่พู้นแหม หลังจากที่แฟนข้อยเพิ่นไถปั่นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็มาหว่านข้าวซอย อีพ่อเพิ่นก็หว่านคนละไฮ่ แต่ว่าปีนี้นะ มีเทิงข้าวเจ้าข้าวเหนียวจ้า ข้าวเจ้านี่ก็สองถุง ไปเอามาแต่นำพ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่บ้านเพิ่นประกาศว่า ผู้ใดอยากได้พันธุ์ข้าว ข้าวเจ้าหอมมะลิ ให้มาเอาเด้อครับเด้อ ก็เลยพากันไปเอาซั้นเดะ แต่ว่าก็บ่ทันได้หว่านดอกว่า มันบ่แล้วมื้อนี้ หว่านก็สิมื้อลุนพู้นล่ะ เพราะว่ามื้อนี้มันสิค่ำแล้ว นี่ล่ะจ้า บรรยากาศตอนหว่านข้าวอยู่นั่นน่ะ ฝนก็สิตกแหน่บ่ตกแหน่ล่ะ ดีอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยแดดเนาะ หลังจากที่หว่านข้าวได้แล้ว บ่ทันได้แล้วดีปานใดดอก เหลืออีกเคิ่งหนึ่ง ก็เลยพากันมาหดบักทุเรียนซั้นเดะ มื้ออื่นสิเก็บยาง ก็จั่งค่อยสิไปซื้อแนวมาต่อสายยางใหม่ แฟนข้อยเพิ่นเอาโรตารี่ไปปั่นน่ะ มันแตก มันถืกท่อ ก็เลยย่างเข้าสวนมาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าข้อย บ่ได้เข้าสวนโดนแล้ว ผักนี่ก็รกอึ้งตึงอยู่ บ่ชนะที่สิเสียหญ้าแล้วทุกคน ข้อยก็เลยจำเป็นต้องเอายาฉีดเอา ว่างมื้อใดพู้นล่ะจั่งสิบูรณาการมัน เฮ็ดหม่องปลูกผักดีๆ กว่านี้ก่อน ไปซื้อแนวมาคลุมผักบ่ให้หญ้าขึ้น ไปซื้อผ้าคลุมหญ้าแหม คือจั่งอยู่ใน ตต. น่ะ เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าก็เอามาขายอยู่เดะ ข้อยสิสั่งจักมื้ออยู่ เดี๋ยวให้มันเซายากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวนี้แม่นสั่งก็บ่ได้เฮ็ดดอกทุกคน เพราะว่ามันยากหลายอย่าง หลายแนว เทิงหญ้าบักพริกหมู่นั่นล่ะ หญ้าบักพริกก็เหลืออยู่สองร่องพู้นเนาะ เลาะไปเลาะมาก็มาเห็นนั่นหญ้าอยู่เนี่ย อยู่ต้นดอกกระเจียวเนี่ย ดอกกระเจียวก็เที่ยวเป็นดอกอยู่จั่งซี้ล่ะทุกคน มันบ่ทันได้เซาง่ายเด้ กระเจียวสายน้ำผึ้งบ่คือกระเจียวป่าเด้ เจียวป่าเป็นดอก ว่าตั้งแต่เป็นใบแล้วเซาเป็นดอกเลยเด้ กระเจียวสายน้ำผึ้งต้นมีเท่าใดเป็นตลอด คันบ่คร้านหดน้ำกินได้ซุปี อันนี้ข้อยย้ายหม่องมาซื่อๆ เด้นี่ คันข้อยบ่ย้ายหม่องมานี่ งามกว่านี้แล้ว หลังจากที่หลกหญ้าเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน สิไปเอาปุ๋ยมาใส่อยู่ ปุ๋ยขี้งัวขี้หมูนั่นล่ะ ก็เลยแวะไปเก็บผักเกษตรซั้นเด้ เอามากินกับตำบักถั่ว ว่าสิตำบักถั่วล่ะ บัดไปเห็นบักเขือเป็นตาซุบแซ่บ ก็เลยซุบบักเขือแทนซั้นเด้ เรียบร้อยแล้วจ้า เก็บผักมื้อนี้ หลังจากที่ไปเก็บผักแล้วแล้วก็เลยย่างเลาะป่าทุเรียน จั่งใดจั่งไปเห็นหมากทุเรียนตก โอ้ย แล้วข้อยละเสียดาย ทุเรียนอันนี้มันเป็นทุเรียนเป็ดเนาะ คือว่าล่ะมันบ่งาม แม่มันก็เลยร่วง คือว่าล่ะเนาะ มันอาจสิเป็นนำมันบ่งามรึจั่งใดบุ ลูกก็เลยหล่นซ้ำ เสียดาย มีต้นเดียวในสวนแหมทุกคน เดี๋ยวบัดทีนี้ข้อยสิไปอันนั้นใหม่อีกอยู่ ผู้ใดมียาดีบอกแหน่เด้อจ้าเด้อ ข้อยละอยากให้ทุเรียนข้อยเป็นหมากแหม ปีหน้าแหม มันสมพอเป็นแล้วเด้ทุกคน มันต้นใหญ่คักแล้วแหม หลังจากที่ปิดขวนบักเขือเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาต้มตั๊วทุกคน ต้มใส่บักพริกพร้อม เปื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เอามาตำตั๊ว เดี๋ยวเอามาตำเอามาซุบซั้นดอก เอาหัวหอมใส่ก่อน ตำใส่กันกับบักพริกนั่นล่ะทุกคน ก็ตำเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็เลยไปเอาบักเขือมาใส่ บักเขือพันธุ์นี้อย่าว่าบ่แซ่บเด้อ แซ่บคือหยังนี่ทุกคน มันแบบว่ามันหวานดีแหม แต่ว่าบักเขือพันธุ์ใดมันก็แซ่บเบิดล่ะว่า ว่าตั้งแต่มันพอปุ๋ยเนาะ บำรุงได้ ใส่ปุ๋ยถูกสูตรมันก็หวานก็แซ่บตั๊ว ตำเรียบร้อยแล้วก็ใส่คือเก่านั่นล่ะจ้า ผงชูรส ข้าวคั่ว หัวหอม น้ำปลา ปลาแดกคือเก่านั่นล่ะ แล้วก็เอาผักที่ซอยไว้น่ะ ใส่ลงไป ซิมเบิ่งแล้วมันบ่พอปลาแดกก็เลยใส่ปลาแดกตื่มซั้นเด้ ซิมเบิ่งอีกเทื่อแล้วแซ่บแล้วล่ะทุกคน เอาขวดใส่ถ้วยบัดทีนี้ หลังจากขวดซุบบักเขือใส่ถ้วยแล้วก็มาตักของหวานบักอึ เฮ็ดตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะทุกคน เฮ็ดแล้วแล้วก็เลยเอามากินบ่เบิดดอก ได้ตั้งบักเคิ่งหม้อเนาะ มาเด้อจ้ะทุกคน แซ่บอยู่เดะล่ะมื้อนี้แหม เทิงกินกันเทิงเว้ากันอยู่นี่ล่ะ ปรึกษากันเรื่องทุเรียนนั่นล่ะทุกคน